ความ คล่องตัวความมีสภาพคล่องของแต่ละคนครับนะเพราะเราอยู่ใน ช่วงเทศกาลเก็บ สินทรัพย์ ดิจิตอลULTRONเนี่ยเราจะไม่เอาความยุ่งยากลำบาก มาปนกับงานครับนะครับ ความสำเร็จตรงนี้ถ้าใครทำได้ คนนั้นรวยแบบ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินแน่นอนครับโอเคครับขอคืนไมค์ให้พี่ติโตครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านนายพลครับอ่าทุกท่านครับ ท่านนายพลได้จ่ายตังค์แน่ครับสามร้อยห้าสิบล้านนะครับไวๆนี้แหละครับนะครับถ้าท่านฟังดูดีๆนะครับ ไหนจะเข้ากระดานไบแนนนะครับ ไหนจะ โอ้โห นะครับอีกสองสามวันนี้บัตรทิป อ่าทิปมี่นะครับก็จะปรากฏโฉมแล้วนะครับรอฟังข่าววันศุกร์นี้นะครับอะไรที่มันไหลเข้ามาเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าให้เหรียญเรานะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับท่านนายพลว่าได้ควักแน่ครับสามร้อยห้าสิบล้านนะครับทุกท่านครับต่อไปนี้ก็จะเป็นข่าวคราวของ ศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศนะครับผมขอเริ่มที่ภูตะลึงก่อนนะครับทุกท่านครับภูตะลึงครับวัน พุธหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับเข้าใจว่าทางหาดใหญ่ก็จะเข้ามาสมทบนะครับและทางภาคเหนือนะครับก็จะเข้ามาสมทบ ก็อยากให้มันเป็นงานที่ เพิ่มพูนนะครับ เมื่อวานนี้สองร้อยห้าสิบกว่าท่านนะครับ แล้วพุธหน้าเข้าใจว่าน่าจะสามร้อยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะส่งท้ายโปรโมชั่น รถสิบคันเนี่ยนะครับท่านมีโอกาสแค่อีกเก้าวันเท่านั้นเองนะครับมีหลายท่านโทรเข้ามาหาผม ในใต้สายงานนะครับว่าการพิจารณารับรถร้อยคันเนี่ยในแถวที่สามเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับผมก็ต้องบอกว่า คุณต้อง action คุณต้องทำงานนะครับคุณต้องสร้างทีมคุณต้องเคียงบ่าเคียงไหล่กับ upline ท่านนะครับหลายท่านก็อู้ทำไม่ได้อู้บางคนก็บอกว่า ยังมีทีมลังเล็กอยู่ทำไม่ได้คงไม่ได้คงหมดโอกาสแล้วล่ะซื้อเองดีกว่าอะไรประมาณนั้นแต่ทุกท่านครับโอกาสตรงนี้นะเขาให้แล้วนะครับอีกเก้าวันข้างหน้านี้คือโอกาสที่ไม่ได้เอาเรื่องแบบนั้นมาพิจารณาท่านจะมีทีมเล็กทีมใหญ่ท่านสามารถแค่แนะนำสิบท่านนะครับสามร้อย ยู เอส ดี ที เนี่ยท่านก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับเมื่อวานไปแล้วสามนะครับวันนี้ทางคุณณัชชาก็รายงานว่าน่าจะเป็นอีกคันที่สี่อีกแล้วนั่นคือโอกาสในเก้าวันที่เหลือเนี่ยอยากให้ทุกท่านเอาไปเลยครับร้อยคันจะได้ไม่ต้องมามีมาตรฐานในการคิดการคัดเลือกคนมารับในแถวที่สามอยากให้มันหมดไปเลยนะครับในร้อยคันเนี่ยทำได้ทำไปเลยนะครับทุกท่านครับ เฉพาะศูนย์การเรียนรู้ที่ภูตะลึงวันพุธหน้าอลังการแน่นอนครับก็ขอขอบคุณผู้ กำกับออกแบบด้านเวทีนะครับคุณภูสิทธิ์ได้ถึงเป็นระดับมืออาชีพจริงๆครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับขอบคุณองค์กรULTRONขอบคุณเจ้าของสถานที่ท่านนายพลภูตะลึงนะครับที่บรรจงสร้างมาอย่างงดงามมากสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ขอเชิญรายงานเลยครับจากทางรังสิตทางเชียงใหม่ทางลำปางทางเชียงรายทางโคราชทางจันทบุรีและหาดใหญ่ครับท่านใดสะดวกเปิดไมค์เลยครับทีละคนนะครับเชิญครับ หาดใหญ่ก็ได้ครับหาดใหญ่ก่อนเลยครับหาดใหญ่อยู่ไหมครับคุณสุนิสาหาดใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะพี่จิโต้สวัสดีค่ะผู้นำทุกท่านนะคะ ก็ทางหาดใหญ่กำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียมตอนนี้กำลังเหลือประมาณสี่ห้าวันแล้วนะคะ คนก็ใกล้เต็มแล้วค่ะใกล้เต็มแล้วเหลือไม่มากแล้วกำลัง speed วันพุธนะคะ วันพุธไปเจอกัน ที่ภูตะลึงค่ะ เรียนเชิญผู้นำทั้งหลายนะคะ บริเวณใกล้ๆ จังหวัดใกล้ๆนะคะ เราไปรวมตัวกันที่นั่น ให้เยอะกว่าสองร้อยกว่าชีวิตนะคะ ให้เยอะกว่าเยอะกว่านะคะ เราก็ต้องร่วมกันสร้างอะนะคะ ต้องร่วมกันสร้างให้ภาพของเราเนี่ยออกไปทั่วโลกนะคะ ดิฉันหนึ่งในนั้นก็ร่วมเป็นผู้สร้างกับท่านนายพลนะคะ เราก็จะโฟกัสแล้วก็พาทีมงานไปเจอทุกท่านแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับมาวิวตอนทุกท่านเลยนะคะ เจอกันวันพุธนะคะพี่โตสวัสดีค่ะ
ครับ ครับคุณสุนิสาครับที่นั่งยังว่างอยู่หรือเปล่าครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับที่จะขั้นขึ้นร่วมกัน
ว่างค่ะว่างพี่โตจะส่งทีมไปสมทบได้ค่ะ ได้เลยส่งจัดส่งมาเลยค่ะ
ครับทุกท่าน อยู่ในห้องนะครับฟังด้วยนะครับว่าที่นั่งยังว่าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทรถออกที่ไหนจอดยังไงออกวันที่เท่าไหร่ช่วยรายงานด้วยครับคุณสุนิสา
รถนะคะรถไปจอดที่บิ๊กบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะคะ เราจอดรถกันที่นั่นนะคะ แล้วก็ขึ้นรถที่นั่นเลย สิบโมงเช้าล้อเลื่อนค่ะ ค่ะ สิบโมงเช้า
โอเคนะครับถ้ายังไง add ไลน์ส่วนตัวคุณสุนิสาไปนะครับประสานงานติดต่อกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ขากลับนะคะ ขากลับเราก็จะแวะเที่ยวนะคะ วันที่ยี่สิบแปดตลอดการเดินทางแวะที่ตรงไหนมีสถานที่ท่อง เที่ยวเราก็จะพาเที่ยวด้วย หนึ่งพันห้าร้อยพร้อมที่พักค่ะ นี่คือ
โอ้ยอดเยี่ยม
เป้าหมายของเรานะคะ ค่ะพี่จิโต้ทีมพี่จิโต้จะไปด้วยก็ได้นะคะ
ครับ ยอด
สตูลแจ้งมาได้เลยค่ะ
ครับครับฟังอยู่ครับก็
ได้ค่ะ
ใครที่อยู่ทางใต้นะครับก็สามารถ add ไลน์ส่วนตัวกับคุณสุนิสาแล้วพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทุกท่านครับที่เชียงใหม่ครับเชิญครับทางเชียงใหม่ครับอาจารย์ประกอบอยู่ไหมครับท่านผอ.ประกอบครับ
ครับสวัสดีครับอยู่ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ สวัสดีทุกท่านในห้องประชุมนะครับ ขอบคุณท่านทศอุเทนนะครับท่านนายพลนะครับที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ที่ศูนย์เชียงใหม่นะครับเราก็จะเดินทางไปที่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่นั่นเป็นพี่น้อง คุณครูนะครับซึ่งเป็นผู้ยัติบุคชนซึ่งเขามีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ เราจะนำ ความรู้ไปแบ่งปันที่นั่นนะครับ และขณะนี้ที่ศูนย์นะครับก็ต้อนรับผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของท่านดรสมนึกนาห้วยทรายนะครับ แล้วก็ทีมงานเรานะครับโดยโค้ชนาดา อาจารย์สงครามนะครับพี่มาวินผมดรสมนึกนาไว้ทรายนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับว่าในวันศุกร์นี้นะครับ เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะมีการถ่ายทอดสดทางซูมนะครับ โดยคุณ โดเมนบีนะครับ ก็จะพูดถึง การ ออก Flip Me Card นะครับ ซึ่งเป็นบัตรเดบิต ให้กับพวกเรานะครับ โดยจะทำการแปลโดยโค้ชนดานะครับ ก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องเรานะครับ ช่วยสื่อสารกันไปใครที่ยังไม่ได้เข้าเข้าห้องประชุมนะครับ ก็ให้ติดตามในวันศุกร์นี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับยอดเยี่ยมมากเลยครับทุกท่านครับนั่นคือที่เชียงใหม่ครับแหมปลื้มมากเลยครับสำหรับขาแข็งขึ้นไปสองแสนแต่สองแสนแล้วครับฝั่งนี้โตพันกว่าเปอร์เซ็นต์ครับในองค์กรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของภาคเหนือนะครับก็แข่งกันครับแข่งขันกันนะครับแข่งขันกันเข้าสู่ชัยชนะนะครับทุกคนชนะเหมือนกันหมดชนะใหญ่ชนะเล็กชนะน้อยชนะนิดนะครับทุกท่านครับ ขอเชิญที่โคราชครับโคราชอาจารย์ต้องอยู่ไหมครับเชิญครับรายงาน
สวัสดีครับพี่ติโตครับ โคราชวันเสาร์ที่นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนี้นะครับ ก็มีปกติครับที่บ้านอาจารย์ปีเตอร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสาม ในขณะเดียวกันครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับที่ สิงห์บุรีครับ ทีมงานอาจารย์เอกพิสิทธิ์นะครับ อันนี้อาจารย์ปีเตอร์เดินทางไปนะครับ ส่วนผมนี่จะประจำการอยู่ที่โคราช นะครับ วันที่ยี่สิบสามที่สิงห์บุรีทีมงานอาจารย์เอกพิสิทธิ์นะครับ รวมตัวกันที่สิงห์บุรีนะครับ ครับ รายงานเท่านี้ก่อนครับพี่ติโตครับ ขอบคุณครับพี่ติโตครับ
ครับขอบคุณขอบคุณครับอ่าโคราชกับ สิงห์บุรีนะครับผ่านไปเลยควบเลยครับอ่าพี่หลังพานทองครับลำปางครับพี่หลังพานทอง พี่หลังพานทองครับอยู่ในสายไหมครับสิงห์เอ่อลำปางครับลำปาง
ครับจากลำปางครับ
แล้วยังไม่ เชิญครับเชิญครับ
ครับเอ่อผมธนัทนะครับจากศูนย์ลำปางครับ ทุกวันอาทิตย์ภาคบ่ายนี้ก็ทางศูนย์ลำปางก็จะมีนะ มีให้ความรู้เกี่ยวกับสมาชิกที่บริเวณใกล้เคียงเนาะ ทุกวันอาทิตย์เลยครับ ทุกวันอาทิตย์ภาคบ่ายนะครับ ส่วนวันที่แปด วันที่แปดก็ จะจัด โอ พี พี นะที่ สวนอาหาร ปางหลวงการ์เด้นนะครับ ก็จะมีพี่หลังโค้ชอุเทนแล้วก็อีกหลายๆท่านครับที่จะมาเข้าร่วมงานด้วยเนาะก็ประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับนั่นคือลำปางครับทุกท่านที่ประชาสัมพันธ์ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะครับท่านจะต้องพาคนสิบคนนะครับไป ร่วมงาน โอ พี พี สักหนึ่งครั้งแล้วถ่ายรูปนะครับถ่ายแคปหน้าจอเรื่องของทะเบียนลงการลงทะเบียนด้วยใครเป็นวิทยากรงานวันที่เท่าไหร่มีวิทยากรท่านไหนบ้างถ่ายรูปเวทีถ่ายรูป ทีมงานนะครับเป็นส่วนสำคัญประกอบในการ รับลูกกุญแจครับทุกท่านครับต่อไปครับจันทบุรีครับ
ครับท่านเอ่อท่านติโต้ขออนุญาตนิดนึง
ปราจีนค่ะ
ปาจีนขอขอพี่โจอ่ะ ครับว่าไงนะครับ
ขออนุญาต ครับขออนุญาต
อาเชิญก่อนครับเชิญ
ขออนุญาตแทรกนิดนึงก็
ครับเชิญครับ
เพิ่มเติมจาก อาจารย์โต้งนะครับที่แจ้งว่าที่สิงห์บุรี แต่นี้สถานที่ก็คือซอยวิวิหารขาวซอยที่สิบสองนะครับ ตรงใกล้ๆกับสามแยกไฟแดงตรงตลาดท่าข้ามเข้าไปประมาณหนึ่งกิโล ซอยวิหารขาวสิบซอยที่สิบสองนะครับศูนย์การเรียนรู้ บ้านพันตรีวิเชียรนะครับอันนี้ถ้าคนแถวย่านนั้นจะรู้แล้วก็ถ้าอย่างไร ก็ดูไปตามพิกัดที่ส่งไปที่พันตรีวิเชียรส่งนะครับวันที่ยี่สิบสาม ตะกี้ท่าน อาจารย์โต้งบอกว่าวันที่ยี่สิบสามที่ ที่โคราชด้วยตกใจเอ๊ะเอ้ากลัวว่า ไม่มีใครที่จะ มานะครับเพราะว่า ท่านดอกเตอรปฐมพงศ์เป็น มาเป็นผู้บรรยายนะครับเป็นวิทยากรบรรยายวันที่ยี่สิบสามที่สิงห์บุรีเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ เพิ่มเติมครับเพิ่มเติมซอยวิหารขาวสิบสองนะครับจำสั้นๆนะครับแล้วก็ จี พี เอส ไปที่ซอยวิหารขาวสิบสองก็จะถึงเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับก็ การรายงานข่าวในแต่ละศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เราได้หลายอย่างนะครับนอกจากเราได้ให้ทีมงานสิบคนโปรโมชั่นเนี่ยเข้าไปร่วมงานเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็ยัง จะได้แสดงให้รู้ว่าท่านใดสามารถลบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนายพลเพราะว่าเรายังมีโปรโมชั่นตัวใหญ่ๆอีกเยอะแยะเลยนะครับทุกท่านก็อยากให้ส่งพลังซึ่งกันและกันครับขอเชิญปราจีนต่อเลยครับปราจีนเมื่อกี้
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติโต้นะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะปราจีนบุรีวันนี้หลังจากหลังจากสี่โมงเย็นนะคะ หลังหลังจากสี่โมงเย็น อ่า จะ ใครจะถอนเหรียญอ่าจะมาบริการแล้วก็จะสอนไปด้วยค่ะวันนี้นะคะ ฮัลโหลค่ะ
ได้ยิน ครับได้ยินครับเชิญต่อเลยครับ
ได้ยินไหมคะ อ่าค่ะ ก็วันนี้ก็มีนัด
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
นัดถอนนัดถอนเหรียญนะนะคะ แล้วก็เอ่อนัดนัดถอนค่าคอมมิชชั่นเนาะแล้วก็เอ่อจะสอนไปด้วยนะคะ ถ้าใคร นอกเหนือจากที่จองไว้อ่าใครได้ยินก็เรียนเชิญที่ศูนย์ปราจีนนะคะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ ฝากฝากเท่านี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับนั่นคือครับขอบคุณครับนั่นคือปราจีนบุรีครับจันทบุรีครับคุณเสือรสิการอยู่ไหมครับ จันทบุรี ใครก็ได้ครับ ไปเชียงรายนะครับถ้าอย่างนั้นอ้าวเราไปเชียงรายกันเลยครับ พี่ตุ๋ยหรืออาจารย์ทองก็ได้ครับเชิญครับ เชียงรายเชียงรายเชิญครับ ฮัลโหลฮัลโหลเชียงรายครับเชิญรายงานครับเชียงราย ไปที่รังสิตก่อนครับรังสิตครับรังสิตครูตุลน้องแบกเก้ หลายๆท่านเลยครับรังสิตเชิญครับ รังสิตรังสิตศูนย์การเรียนรู้รังสิตครับ ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ติโต คุณตุ่นค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ศูนย์รังสิตของเรานะคะ อยู่ช่วง คลองหนึ่งนะคะ คลองหนึ่งสะพานแดงนะคะ ก็เยื้องๆขึ้นมาเกือบเกือบคลองสองนะคะ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวปักอ่าปักหมุดให้นะคะ เราก็จะมีการเรียนรู้มีอ่าจัด โอ พี พี ทุกวันนะคะ ถ้าอย่างวันนี้ก็จะเป็นคุณธรเทพวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่าอาจารย์สุพจน์ก็จะมีหลาย ๆ ท่านค่ะแต่ที่สำคัญมีมีโค้ชหนุ่มของเราประจำอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะอ่าสอนตั้งแต่การสร้างอีเมลอ่าการส่งลิงก์การสมัครโดยที่เราไม่ต้องไปสมัครให้เองเขาเขาสมัครเองนะคะทั่วเดี๋ยวนี้ก็จะกระจายไปทั่วแล้วเราจะต้องเราก็เลยมาเรียนรู้การสร้างลิงก์เพื่อจะส่งลิงก์ไปให้เขาสมัครเองการสร้างมาวีการ staking hub คือทุกอย่างเรามาเรียนรู้ตรงนี้แทบจะจับมือทำหรือลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะพี่ติโตขอบคุณมากค่ะพี่ติโต
ครับขอบคุณครับนั่นคือศูนย์การเรียนรู้รังสิตนะครับโอ้มากมายด้วยบุคลากร คับแก้วทีเดียวครับโดยเฉพาะโค้ชหนุ่มเนี่ยครับมีความองค์กรความรู้ค่อนข้างที่จะทันสมัยในยุคดิจิตอลจริงๆครับทุกท่านครับมีเชียงรายกับจันทบุรีครับยังไม่ได้รายงานข่าวครับ จันทบุรีกับเชียงรายครับ สะดวกไหมครับ ทุกท่านครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับวันนี้ที่เรามาอยู่ร่วมกันในทุกๆเช้านะครับค่ำคืนนี้สองทุ่มก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับเป็นหน้าที่ของผมอีกเช่นเดิมตอนสองทุ่มก็มีเซอร์ไพรส์อีกนะครับทุกท่านครับอย่ากระพริบตามีเรื่องราวดีๆในองค์กรของเรานะครับชุมชนแห่งความมั่งคั่งนะครับขอขอบคุณผู้นำโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่สุกลาสดีบิคอฟนะครับที่ยังอยู่ ช่วยเหลือประชากรโลกจริงๆด้วยการที่จะอยู่กับอุตรและพัฒนากับอุตรไปจนการอวสานเลยทีเดียวนะครับก็จนกว่าอุตรจะขึ้นไปเหรียญละแสนเหรียญละล้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านนายพลที่ แบ่งปันและก็ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการไปต่างประเทศหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นท่านควักกระเป๋าครับทางดูไบไม่ได้จ่ายท่านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำทำได้หัวใจแล้ว เรียกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับทุกท่านครับเศรษฐีติดดินกินง่ายหัวใจแบ่งปันคือท่านนายพลคนภูตะลึงหรือคนขอนแก่นของเราขอบคุณทุกท่านขอบคุณวิทยากรผู้เสียสละในการที่จะมาแบ่งปันความรู้ขอบคุณ เอ็ม ซี ที่เสียสละในการจัดรายการในทุกเวลาขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีคร
ขอบคุณอูตรัอน
บขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนายพล
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวิทยากรทุกท่านค่ะ
ขอบคุณทุกคน
คุณโค้ชทุกท่านคะขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์ดรปีเต่อร์
ขอบคุณ
อาจารย์
ขอบคุณ
ค่
ทุก
อาจารย์อุ
ะขอบคุณ
ท่านค่ะ
เทน
ค่ะ
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจULTRONขอบคุณ
อาจารย์วิชัย
ท่านคนคุณขอนแก่นขอบคุณท่านดรปีเตอร์สมพงษ์พงษ์
อาจารย์คุณดำ
ขอบ
ศิริรัตน์ ขอบคุณ
ค่ะ